สวัสดีค่ะยายสวยตะข่ายดักทองค่ะ วันนี้ยายสวยจะมาพูดถึงคลิปที่ 10 นะคะ การใช้กฎค่าเฉลี่ย 20 วันในการทำงานนะคะทำไมต้องใช้กฎค่าเฉลี่ย 20 วันนะคะยายสวยคิดอย่างนี้ก็คือการที่ยายสวยฝึกวินัยให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่าน 20 วัน ฉะนั้นว่าทุกคนก็จะเริ่มมีวินัยและเข้าใจพฤติกรรมของกราฟนะคะ การทำวินัยแล้วก็ใช้กฎค่าเฉลี่ย 20 วัน มันเป็นผลเชิงบวกจริงๆนะคะ ซึ่งยายสวยเก็บสถิติมานานตัวยายสวยจะยกตัวอย่างพอร์ตนี้นะคะยายสวยลงทุน 10,000 เหรียญนะคะ ก็คือ 300,000 บาท ยายสวยเทรด 20 วันนะคะ อันนี้ก็คือเทรดในเดือนธันวาคมนะคะ จะเห็นได้ว่าในตารางมีได้มีเสียนะคะ วันแรกยายสวยเทรดเสียเลยก็คือ 244 เหรียญนะคะ วันที่ 2 ก็คือมีกำไร 296 เหรียญ ตรงนี้ยายสวยจำกัดการขาดทุนแค่ 5% ต่อวันนะคะ ก็คือตามสูตรเลย ฉะนั้นว่ามีได้มีเสียใน 20 วันนี้ยายสวยสรุปแล้วยายสวยได้กำไรประมาณ 1,262 เหรียญก็ 40,000 กว่าบาทนะคะ 20 วันในการทำงานก็เหมือนเราทำงานประจำนะคะ ไม่เร่งรีบ วันนี้เสียวันนั้นได้ วันนี้เสียวันนี้ได้ แต่กฎค่าเฉลี่ย 20 วัน ยังไงทำงานเชิงบวกแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านการทำวินัย 20 วันนะคะ แล้วมาพิสูจน์กันว่าทำได้จริงเหมือนที่ยายสวยพูดหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณค่ะ